สวัสดีค่ะ มาพี่น้องพี่น้อง มาเข้าป่าชมป่ายางนา นี่แหละป่าเห็ด แต่ว่าช่วงเข้ามาเนาะฝนตก ฝนตกค่ะฝนตก เขาก็เลยมาชมป่ายางเดี่ยวเห็ดท่านได้เกิด เพราะว่า ก่อนที่เห็ดจะเกิด ก่อนเห็ดจะเกิด เพิ่นก็ต้องแดดออก อ่าพื้นดินแห้งซะก่อนเนาะค่ะ แต่ตอนนี้คือฝนตกของกระเซ้าพี่น้องฝนดีดีมาบ้านรอบนี้ นะคะ อ่า เดี๋ยวพาชมปลา โอ้ยอหย่างนี่ แมงจับ นี่กำลังโปงใบพี่น้องถือฝนกำลังงามงาม อืม ป่ายางนา ธรรมชาติเนาะค่ะปลูกแบบธรรมชาติ ไม่ได้ฉีดยาบ่มีสารนี่หยัง นี่ล่ะเพราะตอนดินแห้งๆเห็ดเพิ่นจะเกิดนะคะ ทางนี้แหละแต่ว่าเข้ามาช่วงฝนตก ฝนก็ตก สี่ห้าปีขนาดนี้ก็โอเคเนาะค่ะ สำหรับยางนาของเรา อุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง บนซ้อนนี่ใบไม้ปงไม้ กำลังสวย กำลังสวยกำลังงามพุ่นนะยอดแดงๆแดงเอ็นเอ็นขึ้น งาม น้ำก็ท่วมซะนี่ ซ้อนอดซ้อนกำลังงาม ฝนตกมากำลังถอดดอกถอดใบ อันนั้นมันต้นกุ่งธรรมชาติล้วนๆ ต้นกรุงต้นไม้ป่า ภาษาไทยเอิ้นหยังบุ ต้นสูงๆพี่น้อง แต่นี่เป็นไม้ปลูก ไม้ปลูกไม้ประดับ ไม้ปลูก อันนี้เพิ่นได้ได้กินก่อนเห็นบ่ มีมดแดง รังมดแดง รังมด สักครู่ไม่ได้เดี๋ยวลูก จะละห้างมดแดงข่อย ดูรังมด นี่พี่น้อง นี่จะได้กินก่อนได้ผลก่อน ห้างมด แล้วก็ข่า นี่ปลานี่เพิ่นเฮ็ดแบบปลูกแซมกันเนาะ ปลูกตั้งใต้เป็นป่าคาทั้งทั้งเทิงเป็นป่ายาง ป่ายางนาแล้วก็มีรังมดแดง อืม ได้ทั้งสองอย่าง ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ พามาชมป่ายาง พี่น้อง